สวัสดีค่ะ Monster ตัง Crazy วันนี้จะพาไปคาเฟ่รับบรรยากาศบ้านเก่าริมคลองระยองกันค่ะ เริ่มต้นออกเดินทางโอเติมพลังด้วย black coffee น้ำผึ้งสายพันธุ์ไทยค่ะ เข้มข้นสดชื่น กาแฟดอยช้างค่ะ เดินทางจากชลบุรีไปคาเฟ่ระยะทาง ห้าสิบแปด กิโลเมตร ไปตำบลปากน้ำจังหวัดระยองค่ะ เมื่อเจอนางยักษ์ให้เราเลี้ยวซ้ายไปทางหาดแหลมเจริญนะคะ เราจะขับตรงไปตามถนนเลียบชายฝั่งนะคะ ประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ เมื่อถึงซอยอารีราษฎร์ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยค่ะ เราจะขับไปประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ ทางคาเฟ่ก็จะมีที่จอดรถไว้สำหรับคาเฟ่โดยเฉพาะนะคะ ทางด้านซ้ายมือ ให้เราจอดได้เลยค่ะ และนี่คือ หนึ่งศูนย์สี่ คาเฟ่มอค่ะ เราก็จะเดินเข้าไปเลย บรรยากาศจะเป็นร้านนั่งชิลริมน้ำนะคะ จากนั้นเราก็เข้าไปสั่งเครื่องดื่มกันค่ะ โอสั่งเป็น Thai tea orange นะคะ เครื่องดื่มของทางร้านก็จะมีให้เลือกหลากหลายมากมายเลยนะคะ บรรยากาศของทางร้านก็จะเป็นบรรยากาศบ้านไม้เก่านะคะ เล็กๆริมคลองค่ะ บรรยากาศดีมากๆ เหมาะกับการฮิวใจ และเจ้าของร้านน่ารักมากๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนริมคลองนะคะ สามารถนั่งชิลได้สบายๆเลยค่ะ แต่ช่วงที่โอมาอาจจะน้ำน้อยหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหนังสือนะคะ สามารถนั่งอ่านได้สบายๆค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่มากันหลายคนสามารถนั่งชิลมุมนี้ได้ค่ะ และมุมนี้เป็นบรรยากาศหน้าร้านค่ะ เป็นมุมสบายๆลมพัดเย็นตลอดนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนั่งชิลมุมนี้ได้ค่ะ ทางร้านก็จะตกแต่งร้านในสไตล์มินิมอลเล็กๆน่ารักมากค่ะ ชิลสุดๆไปเลย และเครื่องดื่มที่นี่ก็ราคาเป็นกันเองมากค่ะ ไม่แพงเลยค่ะ แต่ทางร้านไม่มีแอร์นะคะ มีแต่พัดลมตั้งพื้นค่ะ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนก็แลดูสดชื่นค่ะ ทางร้านสามารถให้เลือกเมล็ดกาแฟได้ด้วยนะคะ อันนี้พิเศษสุดๆไปเลย และเครื่องดื่มอื่นๆก็รสชาติไม่แพ้กันเลยนะคะ ทางคาเฟ่จะปิดทุกวันพฤหัสนะคะ Thai tea orange ได้แล้วค่ะ และนี่คือ หนึ่งศูนย์สี่ คาเฟ่มอค่ะ ต่อไปเราก็จะไปกันที่หาดแหลมเจริญกันค่ะ เราตรงออกมาตรงทางแยกแล้วเลี้ยวขวา ตรงมาอีกไม่ถึง สองร้อย เมตรแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามาทางหาดแหลมเจริญค่ะ ขับไปตามถนนเลียบชายหาดก็จะมีวิวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ และที่ชายหาดก็จะมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มหลากหลายมากมายค่ะ ให้เราเลือกทานได้เลย และตลอดข้างทางก็จะมีอาหารให้เราเลือกหลากหลายนะคะ ของทอด ของทะเล ของดอง และที่ขาดไม่ได้เลยคือส้มตำค่ะ ร้านขนมไทยก็มีนะคะ เครื่องดื่มก็จะมีให้เราเลือกหลากหลายเลยค่ะ เมื่อเราเดินมาสุดหาดนะคะ เราก็จะเจอโซนวาดรูปค่ะ และตรงนี้ก็เป็นโซนสำหรับวาดรูปค่ะ และโอเลือกมานั่งทานเบอร์เกอร์กับเครื่องดื่มที่ร้านนี้ค่ะ ร้านเบบี้เบอร์เกอร์ค่ะ ร้านอยู่ริมสุดของหาดเลย ทางร้านก็จะมีเก้าอี้นั่งชิลริมหาดค่ะ และมีมุมถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้องนกพิราบค่ะ ที่มาสร้างสีสันให้กับหาดค่ะ เครื่องดื่มของเรามาแล้วค่ะ เบอร์เกอร์และสตรอเบอรี่โซดาค่ะ บรรยากาศและลมแรงๆแบบนี้ก็เหมาะแก่การเล่นว่าวสำหรับน้องๆค่ะ บรรยากาศริมหาดแหลมเจริญค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วิวบรรยากาศดีมาก มาช่วงเย็นๆบรรยากาศดีมากค่ะ และเวลานี้ก็ช่วยฮีลใจโอได้ระดับหนึ่งไปเลยค่ะ พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วเราต้องไปตุนเสบียงค่ะ เพื่อที่จะไปดูนั่งชมพระอาทิตย์ตกกันค่ะ โอซื้อหม่าล่าแล้วก็ไข่ปลาหมึกทอดมาค่ะ พร้อมกับโค้กถังเย็นๆหนึ่งปลุก และนี่คือวิวบรรยากาศพระอาทิตย์ตกค่ะ ขอบอกเลยว่าเวลานี้เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเวลาหนึ่งเลยค่ะ One day trip วันนี้ขอส่งเพื่อนๆด้วยวิวพระอาทิตย์สวยๆแบบนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะกับ Monster ตัง Crazy ค่ะ บ๊ายบายค่ะ